ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมามาพบกับกับผมเสือลงคือเก่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผม อยู่ที่ ศาลาประชาคมเนาะบ้านแคนเหนือหมู่สิบห้าตำบลแคน ครับข้างหลังผมนั่นเป็น ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดน้อยๆของพี่น้องชาวบ้านนำผลผลิต จากแปลงเจ้าของมาจำหน่ายนะครับ อ่าทีนี้ครับแม่ค้าเนาะ แม่ค้าก็เป็นพี่น้องชาวบ้านเฮานี่แหละนะครับ ปลูกอยู่ในแปลงแล้วก็นำหลายอย่างเนาะเดี๋ยวมีอย่างเนี้ยได้พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับฝากเพิ่น ครับนี่ครับเป็นสินค้าที่ พี่น้องนำมาจำหน่ายนะครับเป็น ผักมีสีใบเนาะเป็นหมักฮูเป็น หงหมักตัวนะครับบางมือก็จะมีไก่ ไก่คั่วแล้วมีปลานะครับมาจำหน่ายแล้วแต่ แต่พี่น้องคนหาได้หาอย่างใดเพิ่นก็มาวางจำหน่าย หลักๆก็จะมีอยู่ ครับมีผักมี มีข้าวต้มเนาะข้าวต้มมัดนะข้าวต้มมัดข้าวต้มพัด นะครับมีวักขาดเนาะนะครับมีสมน้ำน้ำไม่สม น้ำไม่สมน้ำไม่ดองนะครับนี่ประจำ นั่นก็ฝากพี่น้องนะครับมา แวะมากกับมาจับจ่ายใส่ซอยนะครับ เวลาครับ จะเริ่มประมาณหาโมง หอดบ่ายสามนี่แหละนะครับพี่น้องจนกว่าสินค้าเพิ่นหมดเนาะบ่ายสามก็ขึ้นนี้ นะครับยังก็ฝากพี่น้องมา กลับมาชมนะครับ เลือกซื้อใดเนาะมันเป็น น้ำมีเห็ดมีดอก ไข่มดแดงนะครับก็จะมี มาจำหน่ายขึ้นกันแล้วแต่สถานการณ์ว่า ในช่วงฤดูกาลใดมีอย่างมาขายนะครับก็ สำหรับ อันนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณสวัสดีครับ